สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สู่คู่สู่คนจ้า ก็มาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิเฮ็ดกับข้าวก็พามาเบิ่งค่ะว่าสิเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีปลาส้มค่ะพี่น้อง ปลาส้มตัวนี้แซ่บๆ ค่ะ สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะเนาะ กะของคนไทยเฮานี่แหละค่ะ เพิ่นมาขายเนาะค่ะเนาะ ว่าสิกินกับนึ่งผักลวกผักจ้ะ แล้วก็เห็ดค่ะ ซื้อเห็ดแซมปิญญองมาเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาโลนึงค่ะ 2-3 มื้อแล้วกินบ่ทันเบิด ว่าสิแกงจ้ะมื้อนี้เนาะ แล้วก็มีเห็ดป่าค่ะ เห็ดป่าแช่แข็งเบิ่งค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้ น้ำอันนี้ก็เป็นน้ำต้มเห็ดตั้งแต่มื้อที่ต้มเห็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เอามาละลาย เดี๋ยวก็สิไปแกงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บผักเก็บหญ้ามาเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้า ก่อนสิพามาเก็บผักเก็บหญ้ากะพามาเบิ่งบรรยากาศค่ะ ตอนนี้มื้อนี้ฝนตกเนาะค่ะเนาะ ครึ้มมาอีกแล้วจ้ะ ก็ดีอยู่จ้ะช่วงนี้เนาะ ผักหญ้าก็สิได้งาม <laughs> ลมพัดแฮงค่ะมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ไคแน่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งค่ะ ลมพัดเบิดค่ะพี่น้อง มาเก็บผักไปใส่แกงเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิเก็บผักกะลีลาจักหน่อยค่ะ คือเก่านั่นล่ะค่ะ พามาชมสวนเนาะค่ะ ความสุขของ Ammy ได้ปลูกหยังแน่ ปลูกเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมค่ะพี่น้อง หอมหัวแดงหรือว่าหอมแดงบ้านเฮานั่นแหละจ้ะ นี่ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ในบ้านมันก็เลยเหลืองค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มื้อนี้ก็แดดอ่อนแหน่จักหน่อยก็เลยเอาออกมาข้างนอกค่ะ แล้วก็มีอีหยังอีกเพิ่นว่า นี่แหละค่ะ เขาเอิ้นว่าอีหยัง หัวมันเนาะค่ะ มันสีเหลืองเด้อค่ะนี่ Ammy ก็ได้ซื้อมาสามสี่หัวเนาะ เอาไปต้มเฮ็ดขนมหวานแน่ แล้วก็เอามาเพาะ เพราะว่าอยากกินยอดเขาเนาะ บ่มีผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งน้อยหน่อยค่ะ แล้วก็ซื้อต้นขิงมาพี่น้อง กำลังปลูกอีก บ่รู้ว่าสิติดหรือเปล่าเนาะ ต้นขิงค่ะ มีอยู่สองเนาะค่ะ แล้วก็สองกระถางค่ะ ขิงเนาะ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเพิ่นว่า <laughs> สิเอิ้นผักบุ้งละ มีอันผักบุ้งมันปลูกยากค่ะ ก็เลยต้องปลูกผักบุ้งอันนี้ บ่รู้กินได้หรือเปล่า แต่เห็นในอินเทอร์เน็ตเนาะ เบิ่งแล้ว เพิ่นก็กินได้เพิ่นว่า ก็เลยลองมาเนาะ กินหัวเขาได้ กับใบก็ต้องกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะ กำลังป่งยอดเนาะ แต่ว่าคันแดดฮ้อนนี่ก็สิได้ขนเข้าบ้าน บ่รู้สิได้กินหรือเปล่าเนาะ ต้องรอลุ้นนำกันค่ะ ไป มาเก็บผักนำกันค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ ใส่แกงเห็ดค่ะ มือกะบ่มีอันนั้น คนถ่ายให้คือเก่าค่ะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดเองค่ะ สามีไปเฮ็ดงานบ่ทันมาเนาะจ้ะเนาะ กะสิขอเฮ็ดกับข้าวก่อนจ้ะพี่น้อง เตรียมเครื่องเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ ได้มีโอกาสกินอาหารไทยกะ โอ้ มีแฮงค่ะพี่น้อง เติมพลังค่ะ เฮ็ดงานหนัก <laughs> จ้า เดี๋ยวสิมาพามาเก็บอันใบไอ้นี่ เขาเอิ้นอีหยังก็ ยามสิเว้ามันเว้าบ่ถืกค่ะพี่น้อง ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ไปตำค่ะพี่น้อง ตะไคร้กอเก่านั่นแหละค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ก็รอดหิมะมาได้
ตัดอย่างเร็วค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้มาเอาไปกินได้เด้อจ้ะเด้อ งามแล้ว สามสี่ต้น ก็สิบ่ตำหลาย ถ้าตำหลายก็กินบ่แซ่บเนาะ ตะไคร้ อันต้นเก่าก็ยังอยู่ค่ะ ต้นเก่าเพิ่นว่าอันในช่องแข็งไหมค่ะ แต่ว่ามันก็บ่แซ่บ เอาไว้กินยามจำเป็นเนาะ หาต้นใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ต้นน้อยก็จ่งไว้ เดี๋ยวมันก็สิรุ่นเดียวกันนั่นล่ะค่ะ เขาเกิดพร้อมกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกก็เลยมันก็สิงามแหน่จักหน่อย พอแล้วค่ะพี่น้อง ก็ไปเก็บบักพริกค่ะ เบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะ ก็บ่ได้เห็นหน้า Ammy แล้วนะจ๊ะเนาะ คนผู้ฮ้ายคือเก่านั่นล่ะค่ะ เบิ่งถ่ายคลิปถ่ายอีหยังให้หมู่ให้พวกได้เบิ่ง เฮ็ดไปนำกินไปนำนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ หลายๆหัวอยู่ค่ะ สิตัดใบเขาก็บ่ได้ใส่ดอก เอาไว้เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ ถิ่มไว้นี่ล่ะ
หันกล้องไปเด้พี่น้องบัดนี้ บ่อยากอันตัดต่อหลาย อ่ะ เบิ่งผักเบิ่งหญ้าเบิ่งบักพริกพี่น้องเอ้ย นั่น เห็นบ่ค่ะ โฟกัส จักโฟกัสถืกบ่ ผักอันนี้ก็แห้ง แห้งเหี่ยวหมดค่ะพี่น้อง มันฮ้อนหลายค่ะ แต่ว่าฝนตกแล้วบ่รู้สิงามให้หรือเปล่า ก็รอลุ้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิใส่ปุ๋ยอีก มีต้นเดียวค่ะ ใบเขาเอิ้นว่าอีหยัง บักอีหยัง เว้าบ่ถืกพี่น้อง หอม คิดออกก็เว้าให้แน่ จำชื่อมันบ่ได้ บักบวบค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ยอดเขา บักพริกกะนี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดแดดๆสิเก็บไปตากแดดเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เฮ็ดไอ้นั่น เฮ็ดพริกป่นจ้ะ กินนำบ่ทัน มื้อนี้สิเก็บพริกอันนี้พี่น้อง ไปตำ เอาแดงๆนี่ สีแดงๆ พริกยาวค่ะ สุกแล้วเด้จ้ะ ตั้งแต่มาปลูกเนาะ นี่ อันนี้ก็เริ่มแตกยอดแตกอีหยังอีกพี่น้องเอ้ย Ammy ละภูมิใจหลาย สั่งซื้อมาอีกอยู่จ้ะ สั่งซื้อพริกอันเผ็ดๆนะ เดี๋ยวสิอันเอาลูกอ่อนไปเฮ็ดลูกโดดเนาะ จั่งสิไปกินกับย่างกินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังสิได้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่ แล้วก็สิกิน แต่ว่ามื้อนี้อยากกินอันลูกโดดพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อน แกงใส่เห็ดนะ มันจั่งหอมค่ะพี่น้อง นี่เอาไปเฮ็ดลูกโดดอีกก็น่า อันนี้เผ็ดจักหน่อยนึง แต่ว่าอยากกินนะคะเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ถ่ายคลิปก็โอ้ยบ่ได้เบิ่งค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เฮ็ดคลิปบ่ดี พุ้นละค่ะ ข้างล่างก็สุกแล้วค่ะ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ย ยอดออกเบิดพี่น้อง เดี๋ยวสิเอายอดพริกเลย ไปแกงใส่เห็ดนำกัน เสียดายค่ะ เดี๋ยว เห็นบ่ นี่แหละค่ะ ใส่ซ้ำนี่ก็พอค่ะ มื้อนี้ย่านเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าสิเผ็ดคักหรือเปล่า จ้าพี่น้อง มาเบิ่งผักขมค่ะ เพิ่งหันกล้องใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิบ่เห็นคักค่ะ ต้นเดียวของ Ammy ว่าแม่นต้นเดียวค่ะพี่น้อง กะมีอันน้อยๆลักเกิดอยู่ค่ะพี่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บ แล้วก็มีทางนี้อีกพี่น้อง ใต้บักพริกเนาะ ใต้ต้นบักพริก เพราะว่ายามเฮาหดน้ำมันสิเกิดเองไหมค่ะ ก็มีอันสองสามต้น สี่ต้น ห้าต้นอยู่ นี่ ต้นน้อยๆค่ะ เห็นบ่พี่น้อง กำลังเกิดค่ะ นะ ก็บ่มีต้นเดียวแล้ว ทีแรกว่ามีต้นเดียวเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ อ่ะ บักพริก อยากอ้างค่ะ อยากอวดอยากอ้าง บ่มีแนวอวดนำหมู่แล้วค่ะ มีแต่สวนผักสวนหญ้านี่แหละ <laughs> ก็เก็บเลยค่ะพี่น้อง สิบ่เก็บอันต่ำนี่จ้ะ เก็บสูงๆนี่แหละ เพราะว่ายามเขาอันโป่งยอดอีก เขาก็สิเกิดจังซี่ค่ะพี่น้อง ต้นนี้เขาสิใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอมมี่ก็สิเก็บใบมันไปค่ะพี่น้อง เอาไปกินกับนึ่งปลาเนาะมื้อนี้เนาะ ทางนี้ก็สิเก็บค่ะ นี่หน่อย อันนี้ปลอดสารพิษเนาะค่ะเนาะ สิไปเลือกเอา เก็บใบเขา เดี๋ยวมื้อหลังสิพามาเบิ่งอีกเด้อค่ะ คันมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ มีต้นเดียวนี่ เขาว่าฮากมันก็มีสรรพคุณเป็นยาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอมี่ก็ให้ต้นมันเก่าๆ เดี๋ยวสิเอาฮากมันไปต้มกิน บักพริกพี่น้องเอ้ย งามคักค่ะพี่น้อง ยาวบ่ค่ะพี่น้อง ยาวบ่ค่ะ ยาวคักบ่ค่ะ เบิ่งนิ้วมือเด้อค่ะเด้อ ยาวกว่านิ้วมือเนาะ <laughs> งามหลายพี่น้อง โอ้ย อ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง พามาเก็บผักเก็บหญ้าก็ได้ส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิไปแกงเห็ดนึ่งข้าวนึ่งผักเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย พี่น้องลืม บ่ทันเบิดจ้ะ มาเก็บบักเขือพร้อมค่ะ ไปกินกับอันนั้น ตำหัวตะไคร้เนาะค่ะเนาะ มันคือตัดยากแต่บัดนี้ มะเขือนี่ค่ะ เบิดแล้วค่ะต้นนี้ มะเขือขาวเนาะค่ะเนาะ เหลือทางนั้นบักเขือเหลืองค่ะพี่น้อง มะเขือม่วง เว้าผิด กำลังโป่งดอกพร้อม มันเป็นสีเหลืองแล้วพี่น้อง แต่ว่าเอมมี่สิบ่ตัดมื้อนี้ เพราะว่าสิบ่ได้เฮ็ดกิน มื้อใดอยากกินจั่งมาเอา เบิ่งแหน่มันเฒ่าแล้วพี่น้องนี่ สีเหลืองหมด เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดอันซั่วบักเขือเนาะ ตำคือบักเขือคืนบ้านเฮาเนาะ สมมุติเอาจ้า มันเป็นสีเหลืองแล้ว ก็บ่รู้กินได้หรือกินบ่ได้ แต่เอมมี่ก็สิกินคือเก่านั่นล่ะค่ะเนาะ อ่ะ ก่อนสิไปเก็บกระถินพี่น้องจักหน่อย กระถินกำลังโป่งดอกค่ะ อยากอ้างเนาะค่ะเนาะ มาแล้วก็เอาให้มันครบรสเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เก็บยอดดอกเข้าไปซะก่อน เก็บอันใบเข้าไปซะก่อน เว้าผิดพี่น้อง ดอกกะโป่งเอาไปกินหมากเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีแต่อาจจะรำคาญเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดรำคาญก็ขอโทษขออภัย ข้ามได้จ้ะ บ่เป็นหยังเนาะ ก็ขอบคุณที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจคือเก่าจ้า สำหรับมื้อนี้เอมมี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนพี่น้อง พามาเบิ่งก่อนค่ะ นี่แหละค่ะ ผักหญ้าที่ได้ จ้า เพื่อนๆ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ บ่ทันได้สุกค่ะพี่น้อง อายออกฮวนๆ นึ่งข้าวสุกแล้วก็สินึ่งผักนึ่งปลาจ้า ผักก็ไปเก็บใบชะครามมาเพิ่มเนาะค่ะเนาะ พอดีเห็นมันโป่งงามค่ะ แล้วก็ใบผักขมค่ะ แล้วก็ปลาส้มค่ะ ปลาส้มก็ใส่ใบอีตู่ แล้วก็ผักอีหยังก่อนนี่ ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็บักพริกค่ะ เนาะ เดี๋ยวสินึ่งกินกับลวกผัก ทางนี้ก็หม้อกำลังเดือดค่ะพี่น้อง ว่าสิแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดป่า แล้วก็สิใส่เห็ดอันนี้ลงไปเนาะ แล้วก็สิไปตำตะไคร้อีกจักหน่อยค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มารับชมให้กำลังใจเอมมี่เนาะ อาจจะบ่เฮ็ดคลิปจนจบเด้อจ้า เพราะว่ามันสิยาว เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวบ่ทันการเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆจ้า มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า